สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับตาธงครับ ตาธงครับเพิ่นเคยฝันแล้วก็ตัวเลขของตาธงมันเป็นเลข867ครับ3ตัวตรงๆเหมือนกันครับ ถ้าถามว่าตาธงถูกเลขไหมตาธงก็ตอบว่าไม่ถูกครับ แต่แกเคยฝันได้เนาะแกเคยฝันได้แล้วแกก็เคยซื้ออยู่แต่ว่ามันไม่ตรงงวดแกก็เลยไม่ได้ตามต่อมันก็มาออกตามหลังครับก็เสียดายอยู่มื้อนี้ผมก็เลยอยากเอาตัวเลขของตาธงครับงวดวันที่1กันยายน67เนี่ยเพื่อเราสิฝันได้ตรงๆเหมือนกับ867อีกรอบหนึ่งเพื่อสิให้ทุกคนได้พิจารณาในการไปซื้อลอตเตอรี่ดูครับงวดนี้ตาธงเพิ่นฝันว่าพระเหาะมาบอกเลขพระเหาะมาบอกเลขในความฝันครับเพิ่นฝันเนี่ยเกี่ยวกับพระเหาะจริงไหม 1,000,000% เลยเหาะของแท้คือตาธงเนี่ยแกบอกว่าอยู่ในวัดมันจะมีเกี่ยวกับเขา <coughs> จะวางอะไรเนี่ยวางอย่างอยู่ข้างบนศาลาครับผมขอโทษขออภัยจริงครับผมจำบ่ได้ที่ว่าเขาจะวางอะไรนะวางอะไรที่ว่าอยู่บนยอดศาลาสูงสุดจะวางอะไรอยู่ที่ว่าไอ้โบสถ์นะผมก็ลืมซ้ำนั่นแหละครับขอไปครับเนาะเพิ่นก็เห็นพระแก่ๆน่ะชราน่ะรูปหนึ่งห้อยเสือกอยู่ข้างล่างเนี่ยเพื่อที่จะไปเอายอดนี่ครับไปปักอยู่บนศาลาอยู่บนยอดสุดเลยแล้วก็นั่งสลิงครับนั่งสลิงนั่งเหมือนกับมาโยกนี่แหละครับนั่งสลิงขึ้นไปข้างเทิงนั่งสลิงขึ้นไปข้างเทิงนั่งไปข้างเทิงสูงมากนะตาธงแกบอกว่าในความฝันนี่สูงมากนะสูงประมาณบ่ต่ำกว่า20เมตรแหละจากพื้นเนี่ยขึ้นยอดสู่ปลายศาลาเลย <coughs> พระรูปนั้นก็นั่งอย่างนี้ครับนั่ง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 ลอยขึ้นไปข้างบนลอยขึ้นไปข้างบนสูงมากสูงมากจริงๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าพระเพิ่นย้านบ่แต่สุดท้ายครับพระก็เอาฉัตรหรือยังครับไปปักอยู่บนยอดศาลาได้แล้วพระกำลังจะกลับลงมาครับพระกำลังจะกลับลงมาลอยลงมาครับวันนี้ ปู่ท่านกำลังลอยลงมาช้าๆช้าๆครับ ตอนที่ขึ้นไปเนี่ยมือเล่านะครับถือแบบเหมือนกับฉัตรเหมือนกับเจดีย์เหมือนกับ อันนี้นะครับเพื่อที่จะปักยอด แต่ตอนลงมาครับ พระท่านถือตัวเลขครับลงมา ถือตัวเลขครับลงมา แบบดำคลือเลยแหละ เป็นตัวเลขแบบดำคลือเลยถือลงมา ถือลงมาคือคนมองเห็นทุกคนเลยนะครับว่า พระท่านถือตัวเลขน่ะลงมาเราไม่ได้ถือลงมาอย่างนี้นะคือเราโชว์ให้ทุกคนเห็นเลยว่านี่คือเลขที่ว่าลอยลงมาจาก บนศาลายอดวิหารสูงสุดเลยนะครับถือลงมาเลย แต่ไม่รู้ว่าเลขตัวนั้นคือไปอยู่บนยอดศาลาได้ยังไงก็ไม่รู้ เราก็ถือลงมาครับถือเหาะลงมาเลยถือเหาะลงมา พระเหาะมาบอกเลข ตามที่ว่าตาธงบอกจริงๆครับ ซึ่งปู่ เราถือทะเบียน รถครับลงมา แต่กับบ่ฮู้ว่าทะเบียนรถน่ะไปอยู่บนยอด วิหารยอดศาลาได้จังไดกับบ่ฮู้ ที่ว่าดำๆน่ะดำคือหรือจริงๆครับมันเป็นทะเบียนรถป้ายรถเก๋งน่ะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะมันจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถสี่ประตูเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำ ป้ายทะเบียนรถมันก็เป็นสีดำครับ ปูเนี่ยเราโชว์มาเลยครับเป็นป้ายทะเบียนรถสีดำชูมาเลยลอยเหาะเลยไหมครับลอยเหาะลงมาเลยเป็นทะเบียนรถ ตาธงครับเห็นเลขทะเบียนรถที่ว่าปู่ เหาะลงมาบอกก็คือเลข7963ครับ7963คือเอาไงครับ เขาเฮ็ดเหมือนกับ ทำพิธีอะไรสักอย่างครับเพื่อปักยอดฟ้าอย่างนี้นะครับอยู่สักอย่างปูแล้วก็ เอายอดนะครับไปปักอยู่บนศาลาบนยอดสุดแล้วตอนที่เหาะลงมาครับ ปู่ได้ทะเบียนรถคันหนึ่งครับเป็นป้ายรถเก๋งปู่ก็ชูขึ้นเลยครับ เหาะลงมาเลย เป็นตัวเลขสีดำๆครับเหาะลงมาเลยแล้วก็ทุกคนก็เห็นหมดเลยครับเป็นตัวเลขทะเบียนรถก็คือ7963 7963นี่คือทะเบียนรถ เขาเอิ่นอย่างว่าผมก็ลืมสำว่าเขาเฮ็ดอย่างที่ว่าปักยอด ปัก ฉัตรปักอย่างครับขออภัยครับผมฟังเราอยู่ผมก็ลืมครับโอ้ ลืมสันลืมสาลืมเร็วเถอะเนาะ ก็ลืมแล้วก็ขอให้เลขมันออกครับเนาะแต่ทะเบียนรถเนี่ยผมจำได้เลยผมจดทะเบียนไว้อยู่คือ7963ผมจดว่า พระเหาะมาบอกเลขทะเบียนรถคือ7963นั่นแหละครับคือที่ไปที่มาของตัวเลข ตาธงแล้วก็บ่ได้อีหยังมากมายครับแล้วก็บอกว่า เราก็เสียดายเนาะ867เราก็ตามมาหลายงวดเหมือนกันแต่มันไม่ออก งวดนี้ก็เสียดาย งวดนี้ก็ลองมึงครับ7963ถามว่ามันงามบ่ มันก็บ่งามครับ แต่มันสิมาบ่เท่านั้นล่ะบ่ฮู้796 963หรือ763นะครับเนาะอย่าลืมไปตัดเล่น เดี๋ยวบ่แน่ครับเดี๋ยวผมอาจจะตัดเลขให้ก็ได้ตัดเลข อาจจะเป็นจัด ตัด 796 963 793 หรือ 763 เนาะครับเนาะ เพื่อทุกคนจะไปซื้อเลข 3 ตัว ขอให้มันออก 3 ตัวตรงๆเหมือนกับ 867 ครับ ไผก็อยากถืกเลข 3 ตัวครับ ถืก สมมุติว่าถ้าปีหนึ่งครับ ถืกเลข 3 ตัวสัก 2 ครั้ง เอาแบบจังๆครับ สัก 2 ครั้ง ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย พอแบบ พอยิ้มออกเลยล่ะ พออยู่พอกินเนี่ยประมาณนั้นครับ พอได้ใช้เนาะครับเนาะ บ่ต้องถืกทุกงวดก็ได้ครับ บ่ต้องถืกหลายๆก็ได้ ถูกแค่เล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ แต่ว่าให้มันแบบว่าพอถูกบ้างสินะ อันนี้คนฝันแม่นๆก็ดักเลขไว้หมดเลย ดักบ่ให้มันออกสิครับ แล้วก็ไม่ออกย้อนหลังอะสิ ไผเขาสิได้เงินเนาะ น่าจะแบ่งปันกันบ้างครับ ความฝันเขาก็ฝันได้ตรงๆ แต่ก็บ่น่าไปกักเลขเขาเลยเนาะ ขนาดเขาฝันได้ตรงๆเหมือนกัน ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ 1 กันยายน 67 ความฝันของตาธง พระเหาะมาบอกเลข ผมก็พยายามคิดอยู่ว่า โอ้ อีหยังเนาะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ ช่อฟ้าบ่ ตักอีหยัง ยอดอีหยังบ่ นั่น สมองบ่ดีครับช่วงนี้ นอนน้อย หรือว่าบ่ได้นอนเลยบ่ <laughs> เนาะ ลืมซ้ำ แต่ตัวเลขครับ ผมยอมรับว่าตัวเลขผมจำได้แม่นมากนะ ลักษณะความฝันเนี่ยคือผมจำได้แม่นมากนะ แต่ว่าไอ้ผมลืมแค่ว่าเราเอานี่แหละ ยอดช่อชูฟ้าอย่างนี้ครับ ไปเสียบอยู่ข้างบนน่ะ ลืมแค่นั้นเอง ถึงผมจะลืมจุดนั้น แต่ตัวเลขก็ขอให้มันออกครับ ขอให้ออกตรงๆเลย 7963 นี่คือตัวเลขก็ขอให้มันออกเหมือนกับ 867 ทุกสิ่งอย่างครับ มันเป็นเพียงแค่แนวทาง ก็ต้องขอขอบคุณตาธง และก็ขอบคุณทุกคนทุกคนครับผม ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ